อ่ะ เป็นวิดีโอซะอีกอ่ะ เดี๋ยววิดีโอกับวิดีโอซะเลย
นี่ว่าลมเนี่ย
อืม ไปเลยเดินไป
ขึ้นไปนะ
อันนี้จะร่มเย็น เดินไปเลยลูกเดินตามนู่นไปตามทางเลยค่ะ
ไอ้นี่มันเริ่มเย็นแล้วไหม
เย็นดีก็ใกล้น้ำนะเห็นไหมน้ำก็สวยน้ำใสนะเห็นไหม
ชื่อเลยอ่ะ
อืม
ไม่ร้อนเลยแม่
นี่บรรยากาศเย็นธรรมชาติเนี่ย
ฮะ
บรรยากาศธรรมชาติ
นึกว่ามาเกาหลีจริงๆ
ก็เกาหลีเนี่ยอยู่ประเทศเกาหลี ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
มึงญี่ปุ่นนี่แหละ ญี่ปุ่น ไป เหมือง เหมือง เหมืองอ่ะ
เดินชิดๆเนาะ
ของไอ้วะ
ดูสิเดินที่เขามีอะไรบ้างตรงไหน
นี่แหละ หวังว่า
มีห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปนั่งตรงแพเหอะเย็น ไม่มีแล้วสุดแล้ว
ไม่อยากนั่งรอเลย
แล้วก็ มางี้สาวมางี้สาวมางี้สาวมางี้
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ทำไม
ไม่รู้
ห้องอะไร ห้องอะไรเข้า